สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผม King Mazda for you นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะฮะมาเทียบความแตกต่างนะครับระหว่าง Mazda CX-3 Comfort รุ่นท็อปกับ Base Plus นะครับรุ่นรองท็อปนะฮะนอกจากเครื่องนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี เดียวกันแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวโครงรถบอดี้ภายนอกนะฮะที่ใช้บอดี้เดียวกันโครงรถเดียวกันนะแต่จะมีอะไรแตกต่างกันไปดูกันนะครับผม ตัวไฟนะฮะให้มาเป็นไฟ แอล อี ดี Projector เหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่ว่าตัว Comfort หรือตัวท็อปเนี่ยจะเป็นไฟแบบอัจฉริยะนะครับผมนะฮะก็คือมีการหรี่แสงให้มีการตัดแสงรบกวนให้นะครับที่มันจะไปรบกวนคนอื่นบนท้องถนนนะฮะในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ สี่ จุดมีมาให้เหมือนกันตั้งแต่รุ่น Base Plus แล้วนะครับเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ ด้านหลัง สี่ เนาะไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวกันชนหน้านะครับที่จะมีลายคิ้วโครเมียมนะครับ นะฮะในตัว Comfort นะแต่ถ้าตัว Base Plus จะยังไม่มีก็ทำให้รถเนี่ยดูมีมิตินะครับดูมีความดุดันนะฮะมีความพรีเมียมมากขึ้นนะและที่สำคัญจะขาดไม่ได้เลยก็คือกล้องหน้ารถนะฮะที่จะมีกล้องรอบคันเลยนะในตัวตัวท็อปของเรานะครับแต่ถ้าตัว Base Plus เนี่ยจะยังมีแค่กล้องมองหลังมาให้นะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับอันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับรุ่น Carbon Edition นะครับล้อเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปนะครับแต่สไตล์ทรงแม็กนะฮะเป็นทรงเดียวกันนะแต่สีแม็กเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับตัวสีของแม็กนะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำ glossy นะฮะนะฮะเป็นรุ่นพิเศษเนาะแต่ถ้าเป็นรุ่นโฉมปกติเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับจะเป็นสีแบบ สีเงินเมทัลลิกนะครับแล้วก็มีความพรีเมียมมีความสปอร์ตมีความหรูอยู่ในตัวเดียวกันนะฮะเป็นแม็กขอบ สิบแปด ใช้ยางโตโยนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว Base Plus เนี่ยแม็กก็จะทรงนี้ครับผม ตัวแม็กนะฮะก็จะเป็นสีเงินเหมือนกันแต่สไตล์เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับจะยังไม่ได้ดูพรีเมียมยังไม่ได้ดูสปอร์ตเท่ากับตัว Comfort นะแต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับส่วนยางให้มันเป็นยางของ Bridgestone นะครับผมในส่วนของคิ้วกันชนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลายโครเมียมนะครับที่จะมีมาให้ในตัว Comfort นะแต่ถ้าเป็นตัว Base Plus ก็จะตัดคิ้วลายโครเมียมตรงนี้กันชนตรงนี้ออกไปนะครับก็เรียกว่า ความสปอร์ตความพรีเมียมเนี่ยมันก็จะ drop ลงมานิดนึงในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีระบบ Blind Spot กับ อาร์ ซี ที เอ นะฮะอ่าระบบเตือนเวลาเราขอเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยมีรถซ้ายขวามันก็จะดังติ๊ดๆมีไฟสีส้มอันนี้จะมีในตัว Comfort ตัวท็อปตัว Base Plus จะยังไม่มีมาให้นะครับตัว Base Plus จะยังไม่มีมาให้โอเค วัสดุด้านข้างเสาโครงข้างประตูนะครับ สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผมอ่า ก็จะเป็นวัสดุเดียวกันและจะเป็นวัสดุแบบ piano black นะครับทำให้รถเนี่ยมีมิติเวลาโดนแสงนะอันนี้ถือว่า ให้มาเหมือนกันนะการเข้าประตูนะครับ ซ้ายขวานะครับเป็นแบบ Smart Entry ให้มาเหมือนกันนะครับผมในส่วนของด้านท้ายนะครับก็เรียกว่า พิมพ์เขียวเดียวกันมาเลยนะครับ ไม่มีอะไรต่างกันเลยนะฮะ เรียกว่าเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีไฟ daytime ด้านหน้าด้านหลังมาให้เหมือนกันนะครับ สไตล์การออกแบบแบบ ไอพ่นเครื่องบินนะฮะอ่ามีความล้ำสมัยนิดนึงนะฮะ ตัวครีบฉลามมีมาให้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ ไฟเหมือนกันเนาะ เซ็นเซอร์ด้านท้าย สี่ จุดเหมือนกัน มีกล้องมองหลังมาให้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ท่อเป็นท่อคู่แท้จากโรงงานเหมือนกันนะครับผม ในส่วนของตัวซันรูฟนะครับ จะมีมาให้ในตัว Comfort นะครับ ถ้าตัว Base Plus จะยังไม่มีมาให้นะครับผม โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาสู่ด้านในนะฮะ ต้องบอกว่า เอ่อเป็นรถ เอส ยู วี นะฮะ ที่มีขนาดเนี่ยที่ค่อนข้าง อพอดีตัวนะครับผมนะฮะ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แต่ก็ไม่ได้เล็กจนขนาดที่นั่งไม่ได้ อย่างผมเนี่ยนะครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดอะไรนะครับผม ความสูงเหนือหัวนี่ก็ยังเหลืออีกประมาณ หนึ่งกำปั้นเนาะ อ่าหนึ่งกำปั้นกว่าๆด้วยซ้ำนะครับ feeling ที่เข้ามานั่งนะครับ รู้สึกโอบกระชับนะ เบาะนะครับให้มาเป็นเบาะหนังนะครับในตัว Comfort นะ เป็นเบาะหนังแท้นะครับ แล้วก็ยังมีรูระบายความร้อนแบบพิเศษเลยนะครับผมที่เรียกว่า พอนั่งเข้าไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ร้อนนะฮะอ่าแต่ถ้าเป็นตัว Base Plus เนี่ยเบาะจะเป็นเบาะ หนังสังเคราะห์ผสมหนังแท้นะครับผมแล้วก็ช่วงกลางหลังไปจนถึงช่วงต้นขาเนี่ยนะครับจะเป็นแบบผ้านะครับผม ในตัวเบาะของตัว Comfort เองนะฮะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สามารถ Memory Seat ได้อีก สอง ตำแหน่งนะครับผม ถ้าตัว Base Plus เองเนี่ยจะยังไม่มีฟังก์ชันตรงนี้เนาะจะยังเป็นแบบปรับ manual นั่นเองนะครับผม ในส่วนของ แผงข้างประตูนะครับ วัสดุอะไรต่างๆนะครับ ก็ จะไม่หนีต่างกันมากนะครับ อยู่ที่ความชอบและตัว Comfort เนี่ยจะเป็นหนังแบบ เอ่อหนังกลับนะครับ ก็คือต้องเป็นคนที่แบบ มีความชอบเฉพาะส่วนบุคคลจริงๆนะฮะที่จะชอบหนังแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปหรือ Base Plus เนี่ยนะครับก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับที่ให้มากับตัวรถนะครับผมแอร์นะครับก็จะมีมาให้ด้วยกัน สี่ ตัวนะครับ คือด้านขวาสุดนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ฝั่งคนขับนะครับผมแล้วก็จะมีตรงกลางนะครับนะฮะหรือว่าฝั่งฝั่งนี้ผู้โดยสารฝั่งที่นั่งข้างๆนะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับผมแล้วก็ ฝั่งซ้ายสุดนะครับ ด้านหลังนะฮะจะยังไม่มีแอร์มาให้นะครับในตัว ซี เอ็กซ์ สาม ส่วนของกล้องรอบคันนะครับ ก็จะมีมาให้ในตัว Comfort เนาะแต่ถ้าเป็นตัว Base Plus จะเป็นแค่กล้องมองหลังธรรมดา จะมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังมาให้นะครับผมคือมีมาให้เหมือนกันทั้งสองรุ่นเนาะถ้าเราจะปิดเซ็นเซอร์ก็สามารถกดได้นะครับผมในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยก็เป็นแบบ Full Multi Function ทั้งคู่นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเป็นเกี่ยวกับการควบคุมจอ Infotainment ฝั่งขวานะครับเป็นแบบการควบคุมระบบ Cruise Control หรือการควบคุมความเร็วนั่นเองนะครับผมนะฮะพวงมาลัยวัสดุ เหมือนเหมือนกันนะครับผมให้ระบบมาเหมือนกัน ตัวนี้นะฮะ ซี เอ็กซ์ สาม จะไม่มีตัว Heads Up Display นะครับผมไม่มีจอแสดงสถานะการขับขี่บนกระจกนะแบบ windshield ตัวนี้ไม่มีนะตรงคอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้าวัสดุที่ให้มานะครับผมนะครับผิวสัมผัสด้านบนนะฮะก็จะเป็นแบบ เอ่อกึ่ง soft กึ่งแข็งก็ในส่วนของตัวคอนโซลด้านล่างนะฮะก็จะเป็นวัสดุแบบเดียวกับแผงข้างประตูเนาะถ้าเป็นตัว Comfort ก็จะเป็นแบบหนังกลับ ถ้าเป็นตัว Base Plus ก็จะเป็นแบบ หนังแท้หนังสังเคราะห์ผสมกันมานะครับผมอ่า ไล่มาในส่วนของตัว แอร์นะครับ ถ้าเป็นตัว Comfort เนี่ยก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับนะฮะแล้วก็จะมีลวดลายโครเมียมที่ดูทันสมัยขึ้นมานะครับผมแต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นตัว Base Plus นะครับตัวแอร์จะไม่ใช่แอร์ออโต้นะ ก็จะเป็นการปรับนะครับแบบ ค่อนข้างที่จะดูแบบคลาสสิกนะฮะอ่าเรียกว่าแบบ แบบเก่าก็ดูไม่ดีนะฮะเรียกว่าแบบคลาสสิกบางคนอาจจะชอบนะครับผมแบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกนะฮะแบบเลื่อนเหมือนเราแบบนั่งอยู่บนเครื่องบินอะไรอย่างนั้นเลยนะแบบกึกก๊อกกึกก๊อกนะฮะอยู่บนเรือรบหรือเปล่าผมก็งงเหมือนกัน ไล่มานะฮะในส่วนของตัว Wireless Charger นะฮะมีมาให้ในตัว Base Plus แล้วนะครับตัว Comfort เองก็มีมาให้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์หก speed นะครับผมแล้วก็มีโหมดสปอร์ตมาให้เล่นด้วยนะครับผมมีมาให้เหมือนกัน แล้วก็มีระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ auto brake hold นะครับอันนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับทั้งตัว Base Plus แล้วก็ Comfort เนาะ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม Command Center นะครับก็ยังเล่นแบบจอยสติ๊กได้เหมือนเดิมนะครับผมหมุนหมุนได้ปกติเนาะมีมาให้เหมือนกัน ไล่ลงมาก็เป็นที่วางแขนนะครับเมื่อวางแขนซ้ายขวาแล้วเนี่ยมันพอดีกันนะฮะแล้วก็จับพวงมาลัยนะครับถ้าปรับตำแหน่งดีๆก็จะรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับแล้วก็ขับสนุกมากด้วยนะฮะรุ่นนี้นะ เปิดออกมานะครับก็จะมี ช่องนะครับสำหรับใส่แก้วน้ำนะครับ ช่องที่หนึ่งครับ ช่องที่สองนะครับนะฮะแล้วก็มีช่องใส่ของอีกนิดหน่อยนะครับผม ในส่วนของจอ Infotainment เนี่ยนะครับก็จะเป็นจอ Infotainment แบบสัมผัสนะครับเมื่อรถจอดหยุดนิ่งหรือวิ่งด้วยความเร็วไม่เกินสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะอ่าแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผม Apple CarPlay เชื่อมต่อได้แบบไร้สายเลยนะแล้วก็ กระจกนะฮะ กระจกก็คือแบบว่าเป็นแบบปรับมืออยู่นะครับยังไม่ได้แบบตัดแสงออโต้นะทั้งสองรุ่นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของไฟก็เป็นไฟหลอดนะครับผมยังไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี ทั้งสองรุ่นมีที่เก็บแว่นนะฮะแล้วก็ กระจกนะฮะเปิดมานะฮะก็ยังไม่มีไฟนะครับผมในส่วนของกระจกแต่งหน้านะนะครับยังไม่มีไฟทั้งสองข้างนะครับแต่จะใช้ไฟตรงนี้แทนนะครับ แสงก็คงจะพอนะครับผมนะฮะ ไล่มานะครับในส่วนของตัวซันรูฟที่จะมีมาให้ในตัวท็อปเนี่ยนะครับ ก็เปิด แบบไฟฟ้าได้เลยนะครับผมนะฮะแต่ปิดก็ กดค้างนิดนึงนะครับก็ปิดแบบไฟฟ้านะครับผมนะฮะเปิดได้สองแบบนะครับจะเปิดทั้งบานหรือว่าเปิดแบบ แค่แง้มๆออกมาก็ได้นะครับเพื่อไล่ลมออกไปนะครับ แต่เวลาปิด ปิดบังแดดนี่ตอนนี้ต้องใช้มือละแบบแมนนวลละนะครับด้านหลังเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับเมื่อกี้ผมปรับในตำแหน่งที่นั่งข้างหน้าคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประมาณผมนะครับไม่รู้สึกว่าอึดอัดทีเนี้ยคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอย่างผมเนี่ยพอมานั่งด้านหลังนะ ก็รู้สึกว่ามันนั่งได้พอดีนะไม่ได้อึดอัดนะครับเบาะนะฮะก็ค่อนข้างที่จะกระชับกับตัวนะครับผมอันนี้ต้องลองมานั่งนะแต่ถ้าเรานั่งหลังตรงนะมันก็จะดูตรงนะแต่ถ้าแบบเรานั่งในสถานะปกตินะครับขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันติดหรืออะไรมากนะครับผมคือรู้สึกว่ามันนั่งได้นะครับยืดออกไปแล้วเนี่ยยังมีเล็กรูมเหลืออยู่นะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะอ่า ก็รู้สึกว่ามันไปได้นะครับผมเดินทางไกลได้นะครับแต่ถ้าสูงมากกว่านี้อาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะครับผม ดีไซน์นะครับวัสดุด้านหลังนะฮะก็ให้มาเหมือนด้านหน้าเลยนะครับถ้าตัว Comfort ก็จะเป็นหนังกลับถ้าตัว Base Plus ก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับผมนักวางแขนนะครับก็ สามารถพับลงมาหรือพับเก็บก็ได้นะครับผมถ้าพับลงมาก็ วางซ้ายขวาเนี่ยสองรุ่นนะฮะตัว Comfort กับ Base Plus เนี่ยวางได้พอดีวัสดุเดียวกันนะครับวางแล้วรู้สึกว่าแบบ มัน balance นะมันรู้สึกดีนะครับนั่งแล้วแบบ สบายนะเวลาขึ้นมานั่งแล้วรู้สึกสบายเลยนะครับผมแล้วก็มีช่องนะครับสำหรับใส่แก้วน้ำนะครับผมนะฮะถ้าเราใส่แก้วน้ำเนี่ยเราก็นั่งประมาณนี้นะครับนะหรือว่านั่งจะท่านี้ก็ได้นะครับคุณคริสหน่อยนะว่าอืมอืมออกไม่ออกดีนะครับอ่าโอเคนะครับ ถ้าไม่ใช้นะครับก็เก็บปิดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะครับผมด้านหลังนะครับก็เปิดออกมานะครับเป็นระบบแบบ เปิดแบบ ซอฟต์นะครับผม ตรงนี้ถ้าเราวางของนะครับอย่าลืมนะครับที่จะ ที่จะปลดตรงนี้ออกก่อนนะ นะครับตะขอเกี่ยวนะครับที่กั้นสัมภาระเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปลดออกนะครับผมเวลาเราเปิดมานะครับก็ ของที่เราวางอยู่ตรงนี้มันก็จะไม่เทลงไปนะครับผมซึ่งแต่ถ้ารำคาญที่กั้นตัวนี้นะครับก็สามารถเอาออกได้ง่ายๆครับเบาะสามารถพับได้ สี่สิบ หกสิบ นะครับ ถ้าเราอยากจะพับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ พับลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ยางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ยางอะไหล่ตามรุ่นของมันนะครับผมแล้วก็มีแม่แรงนะครับมาให้นะฮะ เวลาปิดรถนะฮะถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาในเรื่องของส่วนสูงนะฮะก็ไม่สามารถไปปิดตรงนี้ได้นะก็สามารถปิดตรงนี้ได้นะครับ เลื่อนมันลงมาก่อนเนาะแล้วค่อยจับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ดันมันลงมานะครับ อ่า
คลิปก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาคุยกันก่อนได้ยินดีให้บริการเสมอครับ